คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต้อมมีแนวทางรวมหวยหุ้นนะคะ รอบโลกมาฝากเพื่อนๆนะคะไปดูผลของวันที่ 10 กันก่อนเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ ตัวที่ต้อมเจาะไม่ค่อยเข้าเลยนะคะเพื่อนๆเข้าแต่เลขวิ่งกับเลขรูดนะคะ เลขเด่นคือเลข 9 รูดเลข 9 เพื่อนๆก็จะเข้าเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ นิเคอิเช้า 148 นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ ต้องไม่ได้เจาะเลข 8 เลยค่ะ อันนี้เราไม่เข้านะคะ 55 เราเข้า เลขที่ต้องชอบนะคะ ต้องบอกเลยว่าต้องชอบเลขเบิ้ลนะคะ 55 เราเข้านะคะเพื่อนๆ นิเคอิบ่าย 293 นะคะเพื่อนๆ เด่นเลข 3 และเลข 9 เพื่อนๆ ท่านไหนที่วิ่งเลข 3 และรูดเลข 9 เราก็เข้านะคะเพื่อนๆ ส่วน 59 นะคะ เราเข้าเป็นเลขรูดนะคะเพื่อนๆ รูด 9 เราก็จะเข้า 59 นะคะ ส่วนจีนเช้า 608 นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราไม่เข้านะคะ แล้วก็ 51 เราก็ไม่เข้านะคะ ส่วนช่วงบ่ายจีนบ่าย 225 นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราไม่เข้าค่ะ ต้องไม่ได้เจาะเลข 2 กับเลข 8 เลยนะคะ เข้าแต่เลขรูดนะคะ แล้วก็จีนช่วงบ่ายก็คือ 68 นะคะ อันนี้ไม่เข้านะคะ ห้างเสงเช้า 872 นะคะเพื่อนๆ 72 ก็ไม่เข้านะคะ การเลข 7 ต้องไม่ได้เจาะ 72 นะคะ ส่วน 53 53 เพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลข 3 ก็จะเข้า 53 นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะห้างเสงเช้ากับบ่ายเลขเดียวกันเลยนะคะ 53 แล้วก็เข้านะคะ มาดูเกาหลีค่ะ เกาหลี 439 นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่ รูดเลข 9 ก็ถือว่าผ่านนะคะ แล้วก็ 59 ก็ผ่านนะคะ เพื่อนๆที่รูด 9 นะคะ สิงคโปร์5 4 584 นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราไม่เข้านะคะ 43 เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ เราเข้าเป็นตัวกราบ 43 นะคะเพื่อนๆแล้วก็อินเดีย 93 เพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข 9 ก็เข้า 39 แล้วก็ 69 นะคะส่วนอียิปต์ค่ะเพื่อนๆเราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ503แล้วเราก็เข้าตรงๆนะคะ เด่นเลข3นะคะเพื่อนๆ03เนาะรัสเซียค่ะ498นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ รูดเลข9ก็ถือว่าผ่านนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เลขเบิ้ลนะคะเพื่อนๆเลขที่ต้อมชอบค่ะเบิ้ล44นะคะ เราเข้าเลขวิ่งเลขรูดค่ะเลขวิ่งแล้วก็รูด9เยอะนะคะวันนี้เลขที่ต้องเจาะเข้าแค่3ตัวนะคะเพื่อนๆเราไปตามกันต่อเลยค่ะงวดประจำวันที่11นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ปี64นะคะเพื่อนๆเลขในตารางรวมหวยหุ้นนะคะจะมีเลข7เนาะ เลข1เลข3เลข8เลข9ต้อมก็ยังให้เด่นเลข9เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เด่น8กับเด่น9นะคะเพื่อนๆมีเลข2แล้วก็เลข5ค่ะเลขเด่นก็คือเลข8กับเลข9นะคะเพื่อนๆตาม9กันอีกวันหนึ่งนะคะ เลข8ก็จะมี80ค่ะ81 83แล้วก็85นะคะเลข9ก็จะมี90ค่ะ91นะคะ93ค่ะ96นะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข3นะคะ เลข3ก็จะมี30ตาม30อีกวันหนึ่งเนาะค่ะ30 32 35ตัวสุดท้ายก็คือ3 37ค่ะเพื่อนๆเลขที่ต้อมชอบนะคะมี10 20 21แล้วก็45นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งกับรูดนะคะวิ่งเลข8นะคะรูดเลข9วันนี้ต้อมก็ยังให้รูดเลข9นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะนะคะสังเกตดูของวันที่10เลขเจาะต้อมไม่ค่อยเข้าเลยนะคะยังไงเพื่อนๆก็ ถ้าเลขเยอะเกินไปหรือว่ายังไม่ชอบก็เล่นแต่เลขรูดก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือว่านำเลขในตารางรวมหวยหุ้นนะคะเพื่อนๆไปจับชุดกันเองได้นะคะวันนี้ต้อมพารวยขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย